เอาละค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้นะคะจะพาเดินทางท่องเที่ยว ถ้าพูดถึงการเดินทางเนี่ยต้องท่านนี้เลยค่ะ คุณดำรงพุตานนะคะ ในช่วงดำรงชวนคุยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณ
ค่ะ ตอนนี้เนี่ยคุณดำรงพุตานอยู่ที่จังหวัดเชียงรายใช่ไหมคะ
ก็ดูเสื้อก็น่าจะรู้นะ <laughs> ช่วยช่วยชาวเขาตัวหนึ่งไม่กี่ตังค์ช่วยชาวเขาครับ
<laughs> คือ อ๋ออันนี้อันอันนี้เสื้อที่เป็นฝีมืองานหัตถกรรมชาวเขาเลยใช่ไหมคะ
ครับ ชาวเขาครับ ชาวเขาครับ ครับผมครับ
อ๋อ แสดงว่าช่วงเนี้ยเดินทางไปไปมามากรุงเทพเชียงรายหรืออยู่เชียงรายเป็นประจำคะ
ไม่ได้ไปไปมามานะ
เออ
อ่าอยู่เชียงรายสิบวันบ้างแล้วก็กลับ้ไป
โอ
กรุงเทพ
ค่ะ
สักสองสามวันก็กลับมาเชียงรายอีก
เออ
คือ มันเงียบสงบดี คนเราเนี่ยพอเข้าสู่สูงวัยแล้วมันก็อยากอยู่สงบสงบ
อืม ค่ะ
มีต้นไม้ใบหญ้ามีหมอก
เออ
มี แสงสว่าง มันเกิดความสุนทรี
เออแล้วช่วงนี้เชียง
กับชีวิตครับ
เชียงรายฝนตกด้วยใช่ไหมคะอากาศดี
ฮะฮะฝนตกแล้วก็ก็ตกตกส่วนที่ผมอยู่เนี่ยตกไม่ค่อยหนัก
เออ ค่ะ
นะฮะแต่ก็ตกแล้วต้นไม้คือ พอเรามาเห็นต้นไม้เนี่ยมันทำให้เรากลับมาไม่น่าเชื่อเลยว่าตกวันไม่กี่วันเนี่ยต้นไม้เปลี่ยน ไอ้ไอ้ไอ้ต้นไอ้ต้น กล้วยไม้อะไรเนี่ยที่เคยมีตุ่มอยู่มันก็ออกดอกเลย
อ๋อแตกยอดออกเออ
ก็ดูแหมดูเป็นคน ดูเป็นคนโรแมนติกแต่มันเพิ่งเห็นในชีวิตเนี่ยพอมันโดนฝนเข้าหน่อยเออมันเติบโต
เออ
แล้วต้นไม้ที่เราเคยปลูกกับมือเนี่ยนะฮะมันก็เติบโตเราก็ก็มีความสุข
ค่ะ ค่ะเออแต่
ไม้ไม้ไม้ประดับเนี่ยครับไม้ต้นคริสต์มาสอะไรเนี่ยฮะลองดูที่ว่าในปลูกเดือนเนี้ยถึงเวลาคริสต์มาสมันจะออกดอกไหม
อืม เออ ออกบอกแดงพอดีเลยค่ะ
ก็ ก็ก็สนุกกับมันครับ
ค่ะ เออแล้วเวลาเดินทางเนี่ยอ่าจะไปเชียงรายหรือจะกลับกรุงเทพเนี่ยช่วงนี้คือใช้บริการสายการบินเหรอคะ
คือเพิ่งเริ่ม
อ๋อ
เมื่อวันไม่กี่วันนี้เองนะฮะที่ตัดสินใจ เดินทางโดยเครื่องบินหลังจากที่ไม่ได้เดินทางโดยเครื่องบินทั้งในประเทศและต่างประเทศมาเป็นเวลา
อืม
กว่าครึ่งปี
อืม ช่วงโควิดอ่ะ
สมัยก่อนเดี๋ยวเราก็ไปนู่นมานี่ก็ใช้บินเอาในประเทศไทยก็ก็บินได้ดีได้สะดวกแต่หลังจากพอมีโควิดเราก็ไม่กล้าบินเราก็มองว่าโอ้ในเครื่องบินที่มันคับแคบถ้าเกิดมันมี ไวรัสอยู่มันก็คงจะมั่วไปทั่วทั้งลำจะเป็นอันตรายเราก็เลยไม่บินครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ตอนหลังนี่ก็ดูว่ามันปลอดภัยแล้ว
เออ
ก็ลองตัดสินใจบินฟังจากคนนี้ก็บินมาก่อนแล้วนะเขาไปบินแล้วเขาเล่าให้ฟัง
ค่ะ
ก็เลยก็เลยตัดสินใจบินถ้านับถึงเวลาเนี้ยไม่ถึงสิบวันนะนับถึงเวลาที่ออกอากาศเนี่ย
อ่า ค่ะ
บินครั้งแรกในรอบปีนี้เนี่ยเพิ่งบินผ่านมาไม่ถึงไม่ถึงสิบวันแล้วครับ
เออแล้วมีความสุขได้รับความสุขยังไงจากการที่กลับมาบินอีกครั้งหนึ่งคะ
คืออย่างนี้ฮะ
เออ
อย่าโกรธแล้วก็อย่าหมั่นไส้ เป็น
<chuckles>
มันเป็นความรู้สึกส่วนตัวจะหมั่นไส้ก็หมั่นไส้เถอะ
เออเออเออ
ผมเนี่ยมันเดินทางมาก
เออ
และผมเบื่อ
อืม
เวลานึกได้ว่าจะได้จะเดินทางจะไปสนามบินสุวรรณภูมิอย่างเงี้ยมันเริ่มเบื่อ
อืม
เบื่อที่ต้อง แออัดยัดเยียด
อืม
เจอความวุ่นวาย
อืม
สารพัด มันวุ่นวายตั้งแต่ จะซื้อตั๋วแล้ว
อืม
จะหาที่นั่งแล้วมันวุ่นวายไปหมดนะฮะหาที่นั่งยากเที่ยวนี้ไม่มีเที่ยวโน้นไม่มีราคาก็ เปลี่ยนขึ้นลงตาม ความตามความต้องการของนักท่องเที่ยวหรือผู้โดยสาร
ค่ะ
ถ้าผู้โดยสารน้อย ราคาตั๋วมันจะถูกสมัยก่อนตั๋วเรือบินเนี่ย สมัยที่ผมบินใหม่ๆสมมติว่ากรุงเทพสมมุตินะกรุงเทพเชียงใหม่ห้าร้อยบาทสมมุตินะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณซื้อเมื่อไหร่มันก็ห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาทเออค่ะ
คุณจะซื้อช่วงเทศกาลมันก็ห้าร้อยบาท
ค่ะ
แต่ถ้าคุณรู้ว่าเชียงใหม่ช่วงเทศกาลเนี่ยตั๋วมันจะไม่มีคุณก็จองล่วงหน้าไปเลยเป็นครึ่งปีไปเลย
ค่ะ ราคาก็คงที่เออเดี๋ยวนี้ไม่ใช่อืม
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ เดี๋ยวนี้คนคุมผู้คุมราคาตั๋วเนี่ยคือเครื่องคอมพิวเตอร์ไม่ใช่มนุษย์
ค่ะ เออ
ราคาตั๋วเครื่องบินจะขึ้นลงตามความต้องการของ พูดภาษาภาษาภาษาได้เสร็จคือตาม demand
อืมถ้ามีคนเดินทางเยอะเออ
ถ้า คอมพิวเตอร์มันเห็นว่าคนเดินทางเยอะมันขึ้นราคา
อืม
ยกตัวอย่าง
ค่ะ
ยกตัวอย่าง
เออฮะ
ผมเดินทางมาเชียงราย ก็น่าจะจำไม่ค่อยแล้วลูกสาวเป็นคนซื้อเอาเป็นว่าไม่เกินไม่เกินไม่เกินพันห้าร้อยบาทต่อเที่ยวนะฮะ
อืม ค่ะ
เมื่อเร็วๆนี้เนี่ยกลับลูกสาวก็ซื้อตั๋วให้สายการบินไลออนแอร์นี่แหละฮะ
ค่ะ
ก็ประมาณพันสามพันสี่อะไรนี่นะฮะเที่ยวเดียวนะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้ผมมาลองเช็ค
อืม
เที่ยวบินเที่ยวกลับช่วง long weekend เนี่ยสี่ห้าหกเจ็ดเนี่ย
อ๋ออ๋อคุณหาต้นเดือนกันยาค่ะ
เที่ยวเดียว สามพันเจ็ดร้อย บาท
โอ้
ย้ำ
อ๋อ
เที่ยวเดียว ราคา สามพันเจ็ดร้อย บาท
อืม
ในขณะที่ในยามปกติ ที่การท่องเที่ยวไม่มีคน
ค่ะ
ไม่มีความต้องการตั๋วเที่ยวหนึ่งก็พันกว่าบาทเท่านั้น
ค่ะ
นี่คือนี่คือความนี่คือเอ่ออะไรล่ะที่มันเข้ามา disrupt เนี่ยเทคโนโลยี
เอ ไอเอ ไอ ใช่ไหมเขาเออ
เอ ไออ่า
เอไอ ค่ะ
นะฮะเข้ามาเข้ามามามาทำสร้างความป่วนให้กับชีวิตมนุษย์ทั่วโลก
<laughs>
นี่ผมก็เริ่มมาบังเอิญว่าเราเนี่ยไม่ใช่เป็นคนซื้อตั๋วแล้วก็สั่งคนโน้นซื้อคนนี้ซื้อเพียงแต่ฟังเขามารายงานว่ายังไม่ได้ค่ะยังไม่ได้ค่ะเฮ้ยจะบินอยู่แล้วยังไม่ได้ค่ะแต่สมัยนี้คุณนารากร
ค่ะ
คุณจะไปไหนคุณซื้อเลยตั๋วมีพร้อมยกเว้นเทศกาล
เออ เออ ค่ะ
มีให้คุณเลือก
เออ
ราคาก็ไม่ได้แพงจนเกินเหตุ
ค่ะ
คุณก็เริ่มสบายใจเฮ้ยทำไมมันซื้อง่ายจังเลย
เออ
ผมซื้อเนี่ยให้ลูกสาวซื้อพ่อจะไปเชียงรายลูกก็กดกึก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 พ่อเอาที่เมื่อไหร่เวลาเท่าไหร่ อ่ะไปได้ได้เที่ยวจบง่ายง่าย
เออ
แล้วไม่ต้องไปรับตั๋วด้วย
เออ
ตั๋วอยู่ในมือถือเนี่ยแหละครับ
ใช่ค่ะเออ
เอาละเรื่องซื้อตั๋วนะ
ค่ะ ค่ะ
ประการต่อไปที่ผมรู้สึกว่ามันถูกใจผมเป็นอย่างมากก็คือเราก็นั่งแท็กซี่จากบ้านเนี่ยมาสนามบินอาสนามบินดอนเมือง
ค่ะ
สมัยก่อน ที่มีคนต่างชาติมาประเทศเราปีละสามสิบแปดล้านคน
อืม
สามสิบแปดล้านคน แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นคนจีน
ใช่ค่ะ
สนามบินเราก็จะเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวเต็มไปด้วยชาวจีนเต็มไปด้วยเสียงชงเชงชงเชง
อืมอืม อืม อืมอืมอืม
เข้าคิวกันเอ่อพอรถยังไม่ทันลงจากแท็กซี่เลยเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก็เป่านกหวีดปรี๊ดปรี๊ดปรี๊ดสั่งให้รถเลื่อนไม่ให้ดึงโน้นอย่างนี้เวลาเราลงก็โอ้โหต้องรีบลงเพราะว่าเดี๋ยวแท็กซี่จะต้องโดนไล่ออกไป ไม่ได้ไม่ได้เหมือนกับที่เพิ่งไปมาเมื่อไม่กี่วันนี้ หน่วยนาฏกระมิดกระเมียนค่อยๆลงจากรถ
<laughs> ก็ไม่มีใครไล่
ไม่มีใครไล่ไม่มีรถจี้ตาม
<laughs> เออเออเออ
นะฮะเดินไปหยิบรถเข็นเอากระเป๋าตั้งแล้วก็เดินอย่างสบายสบายโอ้ มันชีวิตมันมันเปลี่ยนไป
สนามบินนี่โล่งเลยใช่ไหม
นะฮะมันเปลี่ยนไป มันโล่ง
สนามบินนี่โล่งเลยอ๋อ
เอาว่าเมื่อจะเข้าสนามบินมันต้องผ่านเอ็กซเรย์ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
สมัยก่อนโอ้โหรอคิวมันยาวออกไปนอกถนน
อุ้ยคิวยาวอ๋ออ่าอ่า
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องเลยค
โอุ
ณมาคุณเดินมาถอดเข็มขัดออกเอากระเป๋าสตางค์ใส่กระเป๋าเอาโทรศัพท์มือถือใส่กระเป๋านะฮะ
้
ก็โทรศัพท์มือถือโทร กระเป๋าสตางค์เข็มขัดใส่
นาฬิกาอ่า อ่า
ฮะ
อ่า
แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ไม่ขมึงทึงก็ให้การบริการอย่างดี
เออ <laughs> ยิ้มแย้มแจ่มใสเออ
ผ่านเครื่องเอ็กซเรย์ไป
ค่ะ
เสร็จยืนใส่เข็มขัดไม่ต้องเร่งรีบ สบาย
<laughs>
สบาย นะขอบอกหน่อยนะนารากร
ค่ะ
คือสนามบินที่ผมชอบเนี่ย คือสนามบินย่านสแกนดิเนเวียไม่ว่าในยามอะไรก็ในยามปกติเนี่ย
อืม ค่ะ
โคเปนเฮเกน ออสโล
เออ
ที่นอร์เวย์
นอร์เวย์อ่า
นะครับหรือหรือหรือ ที่ มันมีเดนมาร์ก
เออ
เอ่อ
โคเปนเฮเกนนี่เดนมาร์กใช่ไหมคะ
เดนมาร์กโคเปนเฮเกนออสโลก็ก็
ออสโลนอร์เวย์เออ นอร์เวย์
นอร์เวย์แล้วก็อีกประเทศหนึ่งอะไรล่ะในหมู่สแกนดิฮะ
สวีเดน สวีเดน
สวีเดน
อ่า
สนามบินเงียบ
อืม
เพราะเขาเขาไม่มีเยอะเครื่องบินไม่เข้าเยอะ
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
ยิ่งประเทศฟินแลนด์เนี่ยฟินแลนด์ซึ่งอยู่ใกล้ๆกันซึ่งอยู่ในกลุ่มประเทศนอร์ดิกนี่นะฮะ
อ่า ค่ะ
ตอนนั้นผมมาไปบ่อยสมัยนั้น
ค่ะ
เดินสบายไม่ต้องเร่งรีบไม่ต้องอะไร
อืม
ร้านค้าก็ไม่เยอะเหมือนจตุจักร
อืม
เพราะเพราะฉะนั้นจึงชอบไอ้สนามบินอย่างเงี้ย
ค่ะ
พอมาเจอสนามบินของเราสนามบินฮ่องกงสนามบินดูไบเนี่ย
อ่ะ
โอ้โหมันเบื่อ
เออ
แต่นี้พอมาคราวนี้พอเดินทางเข้าไปพอเดินเข้าไป
เออ
จะไปขอ boarding pass
ค่ะ
ฮะ ก็ไม่มีคิวยาว
เออ
ไม่มีคิวยาวเลยครับเดินเข้าไปก็บอกเขาไปเชียงรายครับยื่นนำบัตรให้เขา บอกเขาว่าเออผมซื้อที่นั่งมาด้วยนะ
อะฮะ
หมายความว่าเสียเงินเพิ่มได้นั่งหน้าหน่อยนะครับ
อือ ๆ อือฮึ
เจ้าหน้าที่ก็บริการอย่างดี
ค่ะ
ไม่มีคนเข้าคิวที่หลังเราไล่เรามาใช่ไหมฮะ
เออ ค่ะ
บรรยากาศมันดี
เออ
เดินมันก็เดินสบายเดิน
เออ
แบบ เดินเล่นน่ะ
ชิวๆชิวๆเดินชิวๆเออเออ
ชิวๆชิวๆ อ่ะ
เออ
อย่างอย่างนั้นเลยเราเข้าไปอยู่ในในห้องรอผู้โดยสารขาขึ้นดีกว่า
เออ
ก็ผ่านการตรวจอะไรต่ออะไรก็ผ่านการตรวจเอ็กซเรย์อีกทีนึง
อือหือ
ตรวจกระเป๋าอีกทีนึง เสร็จแล้วอ่ะของเราประตูอะไรก็ดูประตู เดินไปตามประตู เจอประตูพอเข้าไปในห้องพักผู้โดยสารพร้อมที่จะรอขึ้นเครื่อง สมัยก่อน คนนั่งกันเต็มหมด เผลอๆดีไปนั่งเอาที่พระสงฆ์เข้า
อืม
ผมยังเคยเลยเออเผลอไป มาเห็นเอ๊ะพระท่านเดินไปเดินมาอ๋อเรามาเรามานั่งที่ของพระสงฆ์เข้านะฮะแต่สมัยนี้คุณไม่ต้องช่วงนี้นะฮะ
อืม อืมมีที่นั่งให้เหลือเออ
ที่นั่ง กว้างมาก
ค่ะ
ข้างๆมีกากบาทอีก
เออ
สบายเลยเอากระเป๋าตั้งข้างๆจึ๊
เออ เออ
นะไม่ต้องตั้งกับพื้น
อะฮะ
โอ้ มันดี
ค่ะ
เอาถึงเวลาเขาเรียกขึ้นเครื่อง มันอะไรรู้ไหมฮะ
ค่ะ
มันไม่ค่อยมีเที่ยวบินไปไง
อ๋อ
สมัยก่อนนี้เที่ยวบินมันเต็มเลยต้องออกประตูหนึ่งประตูห้าประตูสิบประตูยี่สิบอะไรก็ไม่รู้
อ้อๆค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเครื่องบินมันไม่ค่อยขึ้นเพราะผู้โดยสารมันไม่มีนักท่องเที่ยวมา
อืม
มันก็เลยโล่งๆพอถึงเวลาเขาเรียกเราขึ้นเครื่องเราก็
ค่ะ ค่อยๆเดินไปเออ
ไม่ต้องไป ค่อยๆลุกไปตามสบาย
ค่ะ อะฮะ
นี่คือนี่คือสิ่งที่ได้สัมผัสแล้วดูมันแปลกแยะแปลกไปกว่าเดิมที่ในชีวิตเราซึ่งเราเดินทางมามากเราได้ประสบอยู่
ค่ะ
ก็เลยมีความรู้สึกว่า เป็นความรู้สึกที่เดี๋ยวท่านผู้ฟังฟังก็จะหมั่นไส้ต้องหมั่นไส้แน่ๆ
เออ
เพราะว่าการที่ผมชอบผมสะดวกผมสบายผมมีความสุขนั่นน่ะ
<laughs> เออ เออ เออ
มันเป็นความทุกข์ของคนอื่น
น่านั่นไงนั่นไงยังไงยังไงเออ
ใช่ไหม คือดำรงโอ้โหดำรงอ๋อชอบใจจังเลยเดินสบายไม่ต้อง
เออ สบายจังเลยเออ
ไม่ต้องชนชุลมุนชุลเกกับคนจีนกับนักท่องเที่ยวกับฝรั่ง
เออเออ
แต่ ในใจหนึ่งเราต้องคิดว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้ตลอดไป
เออ
ประเทศไทยตาย
อื
เพราะ
ม
เรารายได้หลักเราคือ
นักท่องเที่ยว
สองล้านล้าน
อืม
สองล้านล้านบาทต่อปีเนี่ย
ค่ะ
มันมาจากคนสามสิบแปดล้านคน
ใช่
ที่เขามาเที่ยวประเทศเรา
ค่ะทั้งเรื่องของ
เพราะฉะนั้น
ดิวตี้ฟรีทั้งเรื่องของสนามบินคนทำงานสายการบินโรงแรมใช่ไหมทัวร์ท่องเที่ยวต่างๆเนาะร้านอาหารสถานที่ต่างๆขายของที่ระลึกนี่ได้จากนักท่องเที่ยวทั้งนั้นเลย
ก็นี่ไงก็นี่คืออาชีพหลักของประเทศเราเนี่ย
ใช่ไหมอืม อืม
กำลังคิดเนี่ยพอถึงนี้เราก็คิดว่าเออว่าจะทำไงเนี่ยเราจะฝากไว้กับการท่องเที่ยวเหรอ
อืม
เราประเทศไทยจะมีอาชีพเสริมอะไรเหรอเหมือนเดี๋ยวนี้เราชอบพูดว่าคนทุกคนต้องมีอาชีพเสริม
เออต้องมี
และอาชีพเสริมของไทยเราคืออะไรล่ะครับ
เออ
ขอโทษนะขอโทษนะ
ค่ะค่ะ
ก็เราเคยส่งออกกาเมนต์
เอ่อสิ่งทออ่าฮะ
นะ สิ่งทอ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เราก็สู้เขาไม่ได้เราเคยมีโรงงานโรงงานก็เริ่มย้ายไปอยู่ที่อื่นเพราะค่าแรงเราแพง
อืม
หรือการเมืองเราไม่แน่นอนเนี่ยนะฮะ
อืม
มันจึงเป็นเรื่องที่น่าวิตกกังวลเพราะฉะนั้นเรื่องที่เล่าที่กล่าวมาทั้งหมดนั่นนะผมก็ก็เสียใจว่าโอเคได้สัมผัสครั้งชั่วครั้งชั่วคราวแต่ว่าเราไม่ผมไม่ประสงค์จะให้เป็นอย่างนี้
อืม
มันต้องคึกคัก
ค่ะ
มันต้องคึกคักเหมือนอย่างที่เคยเป็นอยู่
ค่ะ
ใช่ไหมครับพอขึ้นเครื่องเนี่ยก็
ค่ะ
ก็พยายามดูเออก็พอมีผู้โดยสารไม่ถึงกับหลงเหลง
อ๋อพอมีใช่ไหมสักประมาณสามสิบสี่สิบคนได้ไหมคะ
โอ้ยกว่ากว่าฮะเที่ยวบินที่
มากกว่าเหรอ
ผมช่วงนี้ผมบินบินมาทั้งไปทั้งมาเนี่ยรวมแล้วสามเที่ยวเนี่ยมันก็เกือบเต็มฮะ
อ๋อเกือบเต็ม
เกือบเต็มเที่ยวที่มาหลังสุดนี่ก็แทบจะเต็มเลย
ไทยไลออนแอร์ใช่ไหมคะอ๋อค่ะค่ะอืม
ครับ ครับ แอร์โฮสเตสก็น่าอิจฉาแอร์โฮสเตส
ทำไมคะ
ทำงานสบาย
อ๋อทำงานสบายหน่อย
เขาก็บอกว่า
ค่ะ
ท่านผู้โดยสารเที่ยวบินนี้จะไม่มีการบริการ
ค่ะ
เสิร์ฟอาหาร
อืม
และไม่มีการบริการขายอาหาร
อื
และไม่อนุญาตให้อาหารที่นำอาหารที่ท่านเตรียมมารับประทานบนเครื่องบิน
ม
ก็คือสรุปว่าก็คือลูกเรือไม่ต้องทำอะไร
อืม อืมแค่ดูแลให้นั่งให้เรียบร้อยรัดเข็มขัดอะไรอย่างนี้
ไม่ต้องทำอะไร ให้นั่งให้เรียบร้อย คอยคุมไม่ให้ใช้โทรศัพท์มือถือตอนขึ้นเครื่องขึ้นลงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใช่ไหมฮะ
คือเขาจะต้องให้เราใส่หน้ากากอนามัยหน้าใส่แมสตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเขาไม่ให้เออ
ถูกต้องถูกต้อง หน้ากากอนามัยคุณคุณต้องใส่ตั้งแต่ลงจากแท็กซี่เลย
อ๋อจะเดินเข้าไป
และน่ารักมากคนไทยไม่มีใครที่จะไม่ปฏิบัติตามเลยตั้งแต่ลงจากแท็กซี่เข้าไปในอาคารผู้โดยสารขาออกเนี่ยคนไทยเจ้าหน้าที่ไทยทุกคนใส่หน้ากากหมด
ค่ะ อืมอืม อืม ค่ะ อ่า
ขึ้นไปบนเครื่องบินไม่ว่าลูกเด็กเล็กแดงนะฮะลูกเรือ
เออ เออ ค่ะ
ใส่หน้ากากกันหมดทุกคนเนี่ยผมว่าอันนี้ก็คือก็คือสิ่งที่ไม่รู้สิต่างชาติในประเทศที่
เออ
ย้ำเรื่องสิทธิมนุษยชนเนี่ย จะเห็นเราเป็นยังไงแต่นี่คือ คือการร่วมมือร่วมใจกับในการต่อสู้กับโควิด นะฮะผมว่าผมว่าน่าชื่นชมมากอันนี้น่าชื่นชม
ใช่ ค่ะ
น่าชื่นชมจริงๆ
เออ
ผมสังเกตไม่ว่าจะไปที่ไหนตลาดร้านอาหาร คนแก่คนเฒ่าเด็กเล็กแดงใส่กัน ใส่กันดีมากเลยครับ
ค่ะและโดยเฉพาะบนบนเออเฉพาะบนเครื่องบินเนี่ยเขาให้ใส่ตลอดเวลาเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราดื่มน้ำหรือกินอาหารมันก็ต้องถอดหน้ากากใช่ไหมคะมันโอกาสที่มันสมมุติถ้าใครมีเชื้อเนี่ยมันก็จะแพร่กระจายได้เขาก็เลยให้ใส่ไว้ตลอดเวลาห้ามกินอะไรเลยใช่ไหมคะบนเครื่องบินใช่ไหมอ๋อค่ะ
ก็มีอยู่ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ อ่า
จะมีอยู่นิดนึง
อ่า
ที่สงสัย
ค่ะ
ก็คือว่าเนื่องจากเราเนี่ยนั่งข้างหน้า
ค่ะ
ข้างหน้านี่มันก็จะติดกับห้องนักบินและห้องน้ำ
เออ
แต่ลูกเรือเขาประกาศว่าประกาศเป็นภาษาชาวบ้านก็คือว่า
ค่ะ ค่ะ
ห้ามใช้ห้องน้ำ
ห้ามใช้ห้องน้ำ
เอ่อ ห้ามใช้ห้องน้ำทางด้านหัวเครื่องบินเนี่ย
อ๋อ
คือด้านหน้าที่ที่ที่ผมที่นั่งใกล้ๆที่ผมนั่งอยู่ใกล้ๆอ่ะ
ห้องน้ำด้านหน้าอาๆค่ะ
สมัยก่อนเราก็อยากจะเข้าห้องน้ำเราลุกขึ้นยืน
แล้วก็เดินไปข้างหน้านิดเดียว เออ
เดินไปสองก้าวก็เข้าห้องน้ำแต่นี่เขาห้ามใช้ห้องน้ำ
ค่ะ อ้าว งั้นเราก็ต้องเดินไปท้ายเครื่องเลยสิคะ
ให้
ถ้าเราจะใช้อะ
ให้ใช้ที่ท้ายเครื่อง
อ้อ เออ นั่นน่ะสิ
แต่นี้ท้ายเครื่องมันก็มีอยู่สองห้องน้ำ
ค่ะ
แล้วผู้โดยสารก็เป็นร้อยเนี่ยผมก็มานั่งคิดว่าเออ
เออ
จะทำยังไงเนี่ยแต่ว่าแต่ว่าบังเอิญมันบินระยะสั้นนะฮะแต่แต่แอร์โฮสเตสก็ประกาศว่าในกรณีที่
ค่ะ ค่ะ
คล้ายๆว่าถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านไม่ใช่ภาษาเป็นทางการผมว่าถ้าเกิดคิวยาวเนี่ยจะเข้าห้องน้ำเนี่ย
อา
แอร์ก็บอกว่าก็ให้แจ้งเจ้าหน้าที่
ค่ะ
แล้วก็นึกแล้วแอร์เขาจะทำไง เขาจะช่วยยังไง เกิดบางคนตายแล้วไม่ไหวแล้วเอาไว้ไม่อยู่แล้ว
เออๆฉุกเฉินฉุกเฉินฉุกเฉินถ่ายหนักอะไรเงี้ยเออ
เออฉุกเฉินฉุกเฉินเนี่ย
เออ
ก็ก็ไม่รู้ว่าว่าแอร์จะช่วยไงแต่แอร์เธอบอกว่าให้ติดต่อเธอ
เออ ค่ะ แล้ว
ผมก็ตั้งข้อสงสัย
เออ ตั้งข้อสงสัยว่าทำไมห้องน้ำข้างหน้าถึงไม่ให้เข้าเหรอคะ
ครับก็ก็ไม่ได้ถามแต่ดันมาถามตอนลงจากจะลงจากเครื่อง
อา ค่ะ ค่ะ
เพราะเราลงเป็นเกือบเป็นคนแรกเนี่ย
อืม
ก็มีผู้โดยสารดุนอยู่หลังเราใช่ไหม
ค่ะ
ก็ถามน้องๆ เอ่อผมอยากทราบว่าทำไมไม่อนุญาตให้ใช้
เออ
ห้องน้ำข้างหน้าครับ
ค่ะ
คือสรุป แอร์พูดอะไรแล้วผมไม่รู้ว่าเขาตอบว่ายังไง
อืม เราไม่ได้คำตอบจากแอร์โฮสเตสค่ะ
ไม่รู้ว่าเขาตอบว่ายังไง ครับครับแต่ว่าเขาพูดอะไรเกี่ยวกับโควิดโควิด
อา อ๋อ
ก็ปรากฏว่าอย่างนี้คุณนรากร
ค่ะยังไงคะยังไง
ผมก็เขียนเรื่องนี้เล่าลงไปในไทยโพสต์ออนไลน์
ค่ะ
ปรากฏว่ามีท่านผู้อ่านเนี่ยท่านตอบมา
อ๋อ ค่ะ
คำตอบสั้นๆก็คือว่า
เออ
การที่ไม่ให้ใช้ห้องน้ำ ข้างหน้านั้น
อะฮะ
คือการสงวนที่กันเขตไว้
อะฮะ
ในกรณีที่เกิดมีผู้ป่วย โควิด
อ๋อ
เขาบอกแค่นี้แล้วก็บอกว่าขึ้นอยู่กับดุลพินิจของ สายการบิน
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของกัปตันหรือของลูกเรือ
อะฮะ
แต่เราก็เราก็พอเข้าใจว่าอ๋อกันข้างหน้าไว้สมมุติว่าคุณดำรงเกิดมีเชื้อโควิดก็นั้นก็จะต้อง
อืม อืม
ให้เข้าห้องน้ำห้องห้องหน้าอย่างเดียวไปเข้าห้องหลังเดี๋ยวเอาไปติดคนคนอื่นก็อีกผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนี้นะครับ
อืม หรือไม่งั้นถ้ามีเชื้อโควิดก็ให้อยู่ในห้องน้ำเลยไม่ให้ออกมาอย่างงี้เหรอคะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เออนี่ก็คิดดีเหมือนกัน
<laughs> เออเออแต่ว่าแต่เหตุผลเนี่ยน่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการป้องกันเชื้อโควิดใช่ไหมคะเหตุผล
แล้วก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อื
ร้อยเปอร์เซ็นต์ในคำสั่งอ้างก็ในคำสั่งก็อ้างอ้างคำสั่งกระทรวงน่าจะเป็นกระทรวงสาธารณสุขนะฮะ
ม อืมอืม ค่ะ
เอ่อกับกับกับหน่วยงานที่ควบคุมเกี่ยวกับกระบวนการการบินเนี่ยนะครับแต่เราผมไม่กล้าเอ่ยนามว่าหน่วยงานอะไรเพราะจำได้ไม่แน่นอน
อืม ค่ะ
แต่ว่าโอเคก็พอเข้าใจว่าอ๋อเขาสงวนสิทธิ์ไว้เขากันเขตไว้
ค่ะ
ไม่งั้นเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็มั่วกันไปหมดนะครับก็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 เป็นเหตุเป็นผลที่ดีที่ที่น่าที่น่าเชื่อถือน่ายกย่องนะครับว่ามีการเตรียมการอย่างนี้ครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะสุดท้ายนี้คุณดำรงเคลียร์หน่อยเผื่อคนที่หมั่นไส้ยังยังไม่ชัดเจนว่าคุณสรุปเนี่ยคุณดำรงมีความสุขจากการที่สนามบินโล่งไม่มีนักท่องเที่ยวหรือเปล่าคะหรือว่าอยากจะให้กลับมาคึกคักเหมือนเดิมคะ
คือเท่าที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่เคยเจอในประเทศไทยเราสนามบินเมืองไทยเราไงของเรามันมีแต่ความวุ่นวายไงพอมาเจอนี่มันก็โอ๊ยทำไมเดินสบายไม่คนเราอ่ะคนสูงอายุแล้วนะไม่เร่งรีบไม่รีบร้อนไม่
อืม ค่ะ เออ
ต้องจำกัดเวลาไม่กลัวตกเครื่องเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเออมันมันมันมีมันมีความสุนทรีในการเดินทางนะ
ค่ะ
แต่ มันก็คิดได้แวบเดียว
เออ
ถ้าเรามาคิดส่วนรวมประเทศเราประชาชนชาวไทยเรา เราอยู่ได้ด้วยการท่องเที่ยวเราอยู่ได้ด้วยประชาชนจากโลกทั่วโลกมาเกือบสี่สิบล้านคนเอาเงินมาให้เราสองล้านล้านบาทเนี่ยมาเลยจะมาเดินชนกันยังไงก็ไม่ว่าอะไรผมหลบให้นะฮะ
เออ
แล้วต้องเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ
ค่ะค่ะ
เพราะว่าตอนนี้มันมีการท่องเที่ยวอย่างเดียวที่ที่เราจะได้เงินมา
อืมอืม
แต่
อืม
คุณนรกรอย่าลืมนะ
ค่ะ
ตอนที่เกิด ต้มยำกุ้ง
อ๋อต้มยำกุ้งปีสองพันห้าร้อยสี่สิบ
ที่อ่า
สองพันห้าร้อยสี่สิบค่ะ
ที่มันยุ่งอ่ะที่มันลำบากเนี่ยคือประเทศไทยเราประเทศเดียว
อ่า อ่าใช่ลอยตัวค่าเงินบาทประเทศไทยนี่กระทบเศรษฐกิจกระทบมากค่ะ
อาจจะมีมาเลเซียหรืออะไรบ้างนะฮะ
ค่ะ
แต่คนอีกประเทศเกือบสองร้อยประเทศทั่วโลกเขาไม่ได้เดือดร้อน
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อไทยตั้งหลักได้หรือตั้งหลักไม่ได้เขาอยากเที่ยวประเทศไทยเขาก็มาเขาก็เอาเงินมาจับจ่ายใช้สอยใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะ
แต่บัดนี้ถ้าเผื่อไทยเรา สมบูรณ์
อืม
ไม่มีโควิด
ค่ะ
ถามว่า อีกหลายๆประเทศอเมริกาเนี่ยตายมากที่สุดติดมากที่สุดเนี่ย
อืม
เขาจะมีปัญญามาหรือ จีนเองก็ระวังตัวแจ
ค่ะ
ญี่ปุ่น ทั้งๆที่เราพร้อม พร้อมเลยพร้อมที่จะรับบ้านฉันไม่มีโควิดแล้ว
ค่ะ
ไม่ได้แปลว่าประเทศอื่นเขาจะมาทันทีทันใดนะ
อืม
มันต้องเป็นความพร้อมความปลอดภัยของประเทศเขาก่อนของตัวนักท่องเที่ยวเขาก่อน
ค่ะ
และเราเองก็คงกระกระอักกระอ่วนว่าเอ๊ะเราจะรับประเทศนี้ไหมเนี่ย มันมันวุ่นวายนะนะเพราะฉะนั้น เดาคาดพยากรณ์ไม่ได้ไอ้เจ้าโควิดเนี่ย
อืม
มันสร้างปัญหาที่ไม่สามารถจะให้เราเดาให้เราเราคาดอะไรได้
อืม ค่ะ
ก็ต้องตั้งหลักกันตลอดไปอะครับ
ค่ะ ค่ะอย่างน้อยเนี่ยถ้าเกิดว่าเอ่อเราไม่มีรายได้จากการท่องเที่ยวจากนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยอย่างน้อยก็อย่างเงี้ยเนาะเราเที่ยวกันในประเทศหรือช่วยกันผลิตสินค้าช่วยกันซื้อสินค้าให้เศรษฐกิจหมุนเวียนในประเทศ เอาอย่างนี้ไปก่อนนะคะเนี่ยนะคะค่ะ
และฝากนิดนึงที่จะมีวันหยุดหลายวัน
ค่ะ
สามสี่ วันเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ผมฝากแหล่งท่องเที่ยวว่า
อ่าฮะ
ในเมื่อคนไทยมาเที่ยวแหล่งของท่านเนี่ย
ค่ะ
การท่องเที่ยวเนี่ยเรื่องท่องเที่ยวเนี่ยมันก็ผูกไว้กับอาหารการกินนะฮะ
อะฮะใช่ค่ะ
ผมยังไม่เคยเจออย่างเช่นอ่ะพูดตรงๆที่หัวหินก็ดี
ค่ะ
ที่เมืองท่องเที่ยวก็ดี
ค่ะ
ราคาอาหารเนี่ยในเมนูเนี่ยก็ยังเป็นราคาที่ใช้เมื่อก่อนโควิดมา
อ๋อราคาทำ
ผมว่าน่าจะมีโปรโมชั่นลดราคาให้คนที่เขาคนไทยด้วยกันเนี่ยเขาไปจากจังหวัดอื่นไปจากอยุธยาแล้วไปเที่ยวหัวหินเนี่ยให้เขารู้สึกว่า
อืม ค่ะ
ว่าเออราคามันพอกินได้แต่นี่ผมไปหัวหินผมก็ยังเจอราคาอาหารที่แพงจริงๆ ก็ผมก็ฝากไว้ว่าว่าน่าจะไม่ใช่คิดว่าเอาเอามาแล้วก็มาแล้วก็เลยไม่
อืม
ก็เลยถึงเวลาที่จะเอาคืน ผมว่าน่าจะมีการลดลาวาศอกราคาค่างวดอาหารบ้างครับ
ก็น่าจะปรับให้เป็นราคานักท่องเที่ยวไทยไม่ใช่ราคานักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะใช่ไหมคะ
ครับ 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 แล้วนักท่องเที่ยวไปก็ไปกันเป็นครอบครัวเงี้ยไปเจออาหารแพงๆเนี่ยนะฮะ
เออ ค่ะ ค่ะ
มันก็รับไม่ไหวนะพัทยาหัวหินภูเก็ตอะไรเนี่ยนะครับ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ก็เป็นความคิดของผมนะฮะ
ค่ะเอาละค่ะขอบคุณมากค่ะคุณดำรงคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ถ้ามีโอกาสต้องไปเที่ยวเชียงรายด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ถ้าดูแล้วชอบเนื้อหาเรื่องราวที่เรานำเสนอในช่อง Why Us นะคะ ช่วยกันกดถูกใจ ใน Facebook ของ Why Us หรือถ้าในช่อง YouTube กด Subscribe กดติดตามกันนะคะ กดค่ะ ชอบกดค่ะ ถูกใจติดตาม ถูกใจติดตาม สนับสนุนให้เราทำคลิปดีๆออกมาแบบนี้บ่อยๆ สม่ำเสมอ ถูกใจติดตาม ถูกใจแล้วก็ติดตามค่ะ